สวัสดีครับ ต่อจากตอนขึ้นทางด่วน อยู่ที่บางใหญ่ ตอนนี้ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมง กับอีก ห้านาที ก็จะถึงแล้วเมืองกาญ ตอนนี้ ขับมาที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบห้า อยู่เงี้ยครับ ปวดขาครับ ต้องเกร็งขา เพื่อไม่ให้ความเร็วมันเกิน มาแล้ว พอเข้าเขตเมืองกาญก็เจอฝนปล่อยๆ วันนี้คนน่าจะมาเยอะ เพราะว่าทีมชาติไทยเตะ ตอนเย็น กาญจนบุรีอีก สิบเจ็ด กิโล พอมาถึงเมืองกาญก็เจอทิวเขา ธรรมชาติสีเขียว ต้อนรับ ความสวยงามของประเทศไทย ธรรมชาติเมืองไทย ขอบขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยรับชมคอยให้กำลังใจ ยังไงก็ฝากช่วยกันดันๆดูด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะไม่ค่อยได้ไปไหน วิ่งแต่รถหาแต่เงินนะครับ คอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิงก็ ยังไม่ได้มากรุงเทพ ช่วงนี้ยังปิดวงอยู่ ออกไปข้างหน้าก็เป็นทิวเขาสวยงาม ก็ขับแปดสิบมาครับ ก็มีเลยมั่ง แปดสิบกว่ามั่ง เมื่อยขา ก็ขับแค่แปดสิบอย่างเดียวในเมื่อยขามาก ก็มี รถยางแตก ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ ทางลงก็อยู่ที่อำเภอท่าม่วง แล้วก็ไปต่ออีกสิบกิโลก็จะถึงตัว จังหวัดกาญจนบุรี มาดูอะไรกัน ก็ขับมาชิวๆครับชมวิวข้างทาง ชมทุ่งนาชมป่าอ้อย ทุ่งนาเขียวขจี พอมาเข้าเขตเมืองกาญก็จะมีภูเขา ทิวเขาต้อนรับเรา ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ขับมาชมวิวเฉยๆ เมืองกาญเมืองกาญ ก็สะดวกขึ้นครับถ้าทางด่วนนี้เปิดก็จะสะดวกขึ้น มาได้เร็วขึ้น ก็ให้ขับแปดสิบนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆก็จะถึงเมืองกาญ ชั่วโมงครึ่งอ่ะตีไปเลย นะครับทางออกสองกมกาญจนบุรีพนมทวน ก็อีกสองกิโลก็จะถึงทางออก เมืองท่องเที่ยวครับมีทางด่วนมาให้ถึงไวๆมาเที่ยว แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีที่ จุดพัก มีห้องน้ำ มีอยู่สองจุดนะครับขามาเมืองกาญ ก็เป็นจุดพักชั่วคราวห้องน้ำชั่วคราวก่อนครับ ทางออกอีกเจ็ดร้อยเมตรเมืองกาญพนมทวน ก็คงอีกไม่นานนะครับคงจะได้เปิด ให้ใช้ ดอนกาญจนบุรี ต้องดูป้ายดีๆนะครับเดี๋ยวเข้าช่องผิด ทางไหนอะไรคือทางไหนไปทางไหนเนาะ กาญจนบุรีชิดซ้าย ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย ถ้าไปทางพนมทวนออกไปทาง ทองสุพรรณทางนู้นก็ขึ้นสะพานครับตรงไปขึ้นสะพาน กาญจนบุรีเลี้ยวซ้าย ก็สะดวกขึ้นเยอะ ทำเวลาได้เร็วขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครึ่งถึงการ นี้ผม ออกจากบางใหญ่ก็ บ่ายโมงสิบแปดนาที ตอนนี้ก็ลงท่าม่วง บ่ายสองยี่สิบแปดนาทีก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีมาถึงทางสุดทางด่วน ก็จากนี้ตรงไปอีกสิบกิโลก็จะถึง ท่าล้อเมืองกาญจนบุรี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ แค่นี้นะครับ เอาวิวสวยๆเอาทางลงเมืองกาญมาให้ดูครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ